สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องป้องไปเยาว่าแล้วพี่น้องเอ้ยมาอีกแล้วพี่น้องหลังเลิกงานหิมะก็ตกอีกแล้วครับผม เอาบรรยากาศเมืองช่องฟิตมาฝากที่ต้นน้องอีกเช่นเคยครับ โอ้ยไปหับลูกชายหน่อย ไปรับลูกชายน้อยมาจากซ้อมบอลครับผมพี่น้อง ก็เอาบรรยากาศมาฝากพี่ต้นน้องอีกเช่นเคยครับ ลูกชายบ่หนาวบ่นี่ฮะ
มาสิลูก มาเปิดประตูให้แม่
ไป โอ้ลูกชาย คนสวีเดนบ่หนาวเด้อนี่เนาะพี่นะ ส่งก็บ่ใส่โอ้อัน ส่งขายาวก็บ่ใส่ เออก็แล้วเลยแล้วนี่ บรรยากาศเมืองช่องฟิตอีกเช่นเคยครับพี่น้อง คุณพี่น้องบรรยากาศฝากพี่ตอนน้องครับผม โอ้ก็แล้วก็เลยแหล้วพี่น้องเลย โอ้โห ว่ามันสิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย มันมาอีกแล้ว มันมากับความหนาว หนาวเย็นกระดอ จวดจาดอีกเช่นเคย พี่น้อง ว่องไปเว้ย ว่างช่องพิษพี่น้องครับผม บรรยากาศเข้าอกโลกพี่น้องคุณ ดูสวยงามพี่น้อง ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม พี่น้องเอ๋ย โอ้รถผู้ผู้ใดน้อยคนนี้พี่น้อง โอ้ สวยงามเมืองช่องฟิต นี่ครับผม ใช่สินาฮ้อนแล้วพี่น้องจะน้อยก็ว่ามีได้พี่น้องนี่ นะครับผม นี่บ้านนี่พี่น้อง คุณ เอาอะไรลูก ฮะ ลืมอะไร ใส่หน่อยลืมอย่างน้อยแบบนี้ ลูกใส่ใหญ่ไปซ้อมบอลวะนี่พี่น้องเลย คุณนะ ไป นักกีฬาใหญ่นักกีฬาหน่อยพี่น้องเอ้ย เลิกงานเลิกการกันสินี่แหละพี่น้อง ลืมอะไรลูก
กุญแจแม่
อ๋อเอามายัง โอ้นี่พี่น้อง เฮ้ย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  เพื่อนบ้านพี่น้อง ไอ้พี่น้องขอบ้านกันเด้อพี่น้องเอ้ยหาเห็ดกับเขาสู้ลูกสู้เมียกินกันพี่น้องเมียเห็ดดอกว่าเป็นเจ้าของเห็ดดอกพี่น้อง บอกคือไปซั่นละ รักษาสุขภาพด้วยนะพี่น้องครับผมพอกันไว้เด้อพี่น้องขอบคุณสำหรับการรับชมครับสวัสดีและสวัสดีครับผม